สวัสดีทุกคนที่น่ารัก ที่ติดตามพระแก้วฟ้า วันนี้เรามาชมพระเครื่องที่พระแก้วฟ้าเก็บสะสมไว้นะครับ อันนี้พระเจ้าคุณนอนะครับ เป็นเหรียญใบโพนะครับ รูปหล่อใบโพ เจ้าคุณนอ เหนือเงิน เหนือเงินนะครับ อืม อันนี้เหนือเงินนะครับ ก็จะมียันแล้วก็มีตัวหนังสือว่า ธรรมวิตโกนะครับ อันนี้คือเลี่ยมทองขัดเงานะครับ ยกซุ้มนะครับ สวยนะครับ องค์เล็กๆกระทัดรัดนะครับ สวยมากเลย เป็นใบโพนะครับ รูปหล่อเจ้าคุณนอใบโพนะครับ สวยมากนะครับ ทองขัดเงาสวยมากนะครับ อันนี้มีหลายองค์อันนี้สระเอนะครับ เหรียญสระหลวงปู่ผาง เหรียญสระเอคงเคนะครับ สวยมากเลยนะครับ เหรียญนี้ นี่แหละเอาไปเลี่ยมทองเพิ่งได้มานะครับ ฝากพี่เขาไปเลี่ยมเพิ่งได้มานะครับ เลี่ยมทองก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ <laughs> แพงมากเลย ก็คือว่าล่ะเรา ชอบไง แพงก็เอา <laughs> สวยมากเลยนะครับ อันนี้เหรียญสระเอ คงเคนะครับหลวงปู่ผางรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก นิยมอันดับสองนะครับรองจากเหรียญสระเอคอติ่งนะครับ อันนี้ของแท้นะครับนี่สระเอที่พระแก้วฟ้าเอาไปเลี่ยม ที่ว่าเอาไปเลี่ยมเนี่ยนี่แหละของแท้ นี่องค์นี้เนี่ยองค์เลี่ยมพลาสติกนี่องค์นี้คือไม่ผ่านนะครับนี่องค์นี้ไม่ผ่าน อันนี้เก๊ องค์นี้เก๊นะเนี่ยเลี่ยมพลาสติกอยู่เนี่ย แต่ว่าองค์นี้แท้มันต่างกันนะครับ ดูแต่พิมพ์หลวงปู่ดูแต่พิมพ์พระก็พอแล้วนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ องค์พระก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ องค์หลวงปู่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรมาก เราแค่เหลียวมองดูแค่ องค์หลวงปู่ก็พอแล้วนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดตำหนิอะไรมีเหมือนกัน แต่ว่า มันดูง่ายนะครับ พระแท้ดูง่ายสบายตา อันนี้แก้วฟ้าซื้อมาโอ้แพงครับ อันนี้ ก็แพงอยู่นะ <laughs> ก็หลักหลายหมื่นอยู่นะครับ องค์นี้นะเฉพาะพระก็ สี่ห้าหมื่นแล้วนะครับ สวยแชมป์เลยนะครับ องค์จริงนี่สวยมากเลยนะครับ องค์จริงเนี่ยใครเห็นนี่โอ้ สวยมากเลย อันนี้ไปเลี่ยมทองมาแล้วนะครับ เลี่ยมทองอีกหมื่นกว่าบาทนะครับ ทองหนานะครับ ประมาณ เจ็ดกรัมนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนวันนี้อยู่กุฏินะครับวันนี้ก็เลยเอาพระมาให้ชม นะครับ สวยปิ๊งเลยนะครับ แก้วฟ้าเห็นปุ๊บ ชอบปั๊บ ชอบปั๊บ คือว่ามัน ถูกใจไงดูดตาไง เห็นแต่องค์พระก็รู้เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ค่อยเก๊นะครับอันนี้ดูง่ายๆอันนี้เป็นพระเก๊นะครับ อันนี้แท้นะครับองค์นี้แท้ อันนี้ก็เหรียญภูธรเนื้อเงินนะครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับนี่ ตรงนี้ก็ไม่แพงนะครับอยู่ที่หกหมื่น หกหมื่นอันนี้ก็เหรียญในหลวง ด้านหลังก็เป็นพระ นิรภัย นิรภัยตลาย พระนิรภัยตลายพระนิรภัยตันลายตะลาย เหรียญในหลวง เลี่ยมอันนี้ก็คือ เลี่ยมทองขัดเงา